สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเสี่ยเบิร์ดเพชรบูรณ์พอดี FC ถามมาเยอะ ว่าอยากให้ดูเหรียญต่างประเทศเหรียญเก่านะฮะ เหรียญที่หายากที่สุด แต่เหรียญรุ่นนี้ก็ติดอันดับ1ใน10นะ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเป็นเหรียญ ของต่างประเทศนะ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นปี 1964 นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะติดอยู่ในลำดับที่ 9 และเป็นเหรียญที่มีราคาแพง เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับพอดีมันไม่โฟกัส เห็นไหมครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็น เหรียญต่างประเทศ ปี 1964 แล้วด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ มือผมก็อาจจะสั่นๆเป็นนิดนึง เพราะว่ายังไม่คุ้นกับถุงมือสักเท่าไหร่ แป๊บนึงนะครับผมขอถอดก่อน เห็นไหมครับ และเหรียญรุ่นนี้หายากยังไง เหรียญรุ่นนี้ รู้สึกว่าต่างประเทศเขาจะนิยมกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า เห็นครับ สังเกตดูง่ายๆดูปีพศ และตัวนี้นะครับ ด้านหลัง ใครที่มีเก็บไว้นะครับ ใครที่มีเก็บไว้ เหรียญรุ่นนี้หายากแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบกดติดตามกด Subscribe ผมด้วย